ตรงนี้เป็นไฟนะ นี่ ไฟติดด้วย เห็นไหม มีไฟท้ายด้วย ตัวนี้ โอ้โห ร้ายจริงๆ ของเล่นนี่ ตัวนี้เตรียมจะทิ้งแล้วนะเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับช่อง Tony e-Bike นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูวิธีการซ่อมรถเด็กนะครับ เป็นรถแบบว่าที่เด็กเหยียบแล้วก็เป็นพลาสติกทั้งคันนะครับ เป็นรถแบบออฟโรดนะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยเขาไปทิ้งไว้ก็คือจมน้ำอ่ะ ไว้กลางแดดกลางฝนเลยนะ เราก็เลยมาดูว่าเราจะทำอะไรกับรถคันนี้ได้บ้างนะครับ อ่ะไปดูกันเลย คันนี้นะครับเนี่ย คือมันเป็นรถเก่ามากนะ แล้วก็เขาไปทิ้งไว้ที่ไหนก็ไม่รู้แหละ ก็คือเห็นรอยน้ำไหมเนี่ย เนี่ยมีรอยน้ำนะ นี่น้ำจมอยู่ขนาดนี้นะครับ นะครับ มาถึงเนี่ยก็คืออุปกรณ์พวกนี้มันทั้งตากแดดทั้งตากน้ำมาอยู่นะ แล้วลูกค้าเขาอยากจะนำกลับมาใช้ได้ไหม เขาถามคำหนึ่งนะครับ เราก็เลยบอกอ่ะพี่ลองดูแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้พี่ดูว่ามันมันสามารถจะทำได้ไหมนะครับ มันก็มีกล่องควบคุมไฟเหมือนกัน นี่ไง ตัวนี้เป็นกล่องควบคุมไฟของมันเนี่ย เป็นคุมมอเตอร์ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ทั้งสองล้อเลยนะ มอเตอร์เล็กๆตรงนี้สองล้อซ้ายขวา แล้วก็ตรงนี้กล่องไฟตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามันจมอยู่กับน้ำนี่ อะไรอีกที่ต้องเปลี่ยนก็คือ คือสายสวิตช์นี้ นี่นะ สายสวิตช์นี้ เห็นไหม เปิดติดแล้วเห็นไหม เนี่ยสภาพไม่น่าเปิดติดได้นะ แต่ก็สามารถเปิดติดได้นะครับ แล้วก็อะไรอีก สิ่งที่เราต้องซื้อใหม่ก็คือตัวที่ชาร์จไฟนี่เองนะครับ ตัวที่ชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ต้องซื้อใหม่นะครับ ซึ่งลูกค้าไม่มีเลย และอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นฟิวส์ที่ไฟลัดวงจรมันตรงนี้จะตัดดังแต๊กแต๊กแต๊กอยู่เนี่ยเป็นตัวตัดอยู่ข้างใน ไฟบวกเอามาเข้าตัวฟิวส์ตัวนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาเข้าสวิตช์มาเข้าสวิตช์ใหม่ตัวนี้ที่เราที่เราเอ่อสวิตช์ตัวนี้ก็ต้องซื้อใหม่นะ สวิตช์ตัวนี้ซื้อใหม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ มาเข้าสวิตช์ให้เรียบร้อย ก็ปิดเปิดเปิดได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เดินหน้าเดินหน้า แล้วเราลองกดดูซิไปได้ไหม ดูนะ นี่กดเดินหน้า เห็นไหมเออเดินหน้าถอยหลังได้ไหม ดูนี่ถอยหลังได้ไหมอ่ากดถอยหลังอ่าโอเค ก็สรุปว่าเป็นรถที่เราก็สามารถจะนำกลับมาใช้ใหม่ได้เนาะ ว่าค่าซ่อมหรืออะไรก็แล้วแต่ก็พันกว่าบาทนะไม่เกิน สองพัน นะครับมันก็ กลับมาใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าที่ นะครับ อันนี้เราทำการประกอบเรียบร้อยแล้วนะแล้วเราก็ทำการลองชาร์จด้วยอ่าเราซื้อตัวชาร์จมาให้เรียบร้อยนะชาร์จตัวนี้ก็ไฟแดงดีเนาะนี่เข้าด้วยนะเป็นไฟแดงๆเดี๋ยวเราจะลองถอดตัวชาร์จออกก่อนนะถอดตัวชาร์จปึ๊บ แล้วเราก็สเก็ตเข้าไปเหมือนเดิมตรงนี้มันเปิดได้นี่ฮะเปิดมีไฟขึ้นมาเลยทันทีนะครับมันต้องเดินหน้าก่อน อ่าถ้าโลอ่ะ ถอยหลังหน่อยได้ไหม เฮ้ยก็แรงเหมือนกันนะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็คืออะไรตรงนี้เป็นไฟนะ นี่ ไฟติดด้วย เห็นไหม มีไฟท้ายด้วยตัวนี้ โอ้โหร้ายจริงๆ ของเล่นนี่ตัวนี้เตรียมจะทิ้งแล้วนะเนี่ย เอามาซ่อมซะก่อนเลยใช้ได้อ่ามีไฟหน้าด้วยนะนี่ไฟหน้าเรียบร้อย ไฟหน้าทางนี้แตกไปหน่อยนึงแต่ก็ถือว่ามีไฟนะเป็นไฟหลีด นะครับ ก็ ถามว่าคุ้มไหมเอามาซ่อมก็ ก็โอเคนะซ่อมไม่เกิน สองพัน นะครับก็เปลี่ยนอะไรตามที่ว่าไปนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ โอเคถ้าใครจะซ่อมก็ เรียกใช้บริการได้นะครับขอบคุณมากครับ